สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner ครับไม่ได้ออกคลิปมาถี่เท่าไหร่นะครับก็ขออภัยนะครับช่วงนี้ แต่วันนี้มีเครื่องใหม่มาอีกแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับทำเกี่ยวกับรายได้ของเครื่องขุด Dogecoin Litecoin นะครับวันนี้ก็เปิดตัวเครื่องใหม่เครื่องขุด Litecoin Dogecoin นะครับซึ่ง Dogecoin เมื่อวานนะครับราคาขึ้นถึง5บาทกว่านะครับก็คือ 60% เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยเอาเครื่องใหม่ของ Dogecoin มาให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาละ4บาทกว่าแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรารีวิวเครื่องใหม่กันเป็น preview นะครับตอนนี้ไม่มีเครื่องมาโชว์นะ เดี๋ยวเครื่องมาถึงเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวนะครับเครื่องขุด Dogecoin Litecoin นะครับจากทาง Black Miner นะครับ Black Miner L1 นะครับ ตัวนี้นะครับทำแรงขุดได้ 4,300 mH นะครับ กินไฟ 3,450 วัตต์นะครับ แล้วก็มีโหมด ประหยัดพลังงานนะครับ 3,200 mH 1,920 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่เปิดตัวออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงและรายได้เท่าไหร่นะครับดูหน้าตาก่อนด้านหน้านะครับก็คล้ายๆกับตัวของตัว L7 นะครับก็คือมีพัดลมระบายอากาศ2ตัวแล้วก็พัดลม power 3ตัวนะครับ power ใช้ตัวเดียวกับ Bitmain เลยนะครับตัวของ control ด้านบนนะครับก็จะคล้าย Bitmain แต่ไม่เหมือนนะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่มนะครับปุ่มสำหรับ IP set นะครับจะอยู่ปุ่มตรงนี้นะฮะ IP set นะครับ แล้วก็ปุ่ม reset นะครับปุ่มที่บุ๋มๆนะครับไฟเขียว normal ไฟแดง fault นะครับแล้วก็ LAN นะครับ แล้วก็ในมี MAC address เครื่องด้วยนะครับแล้วก็เป็นไฟ2ซอสนะครับเหมือน Bitmain เลยนะครับก็ทำให้ power ของเขาทนขึ้นนะฮะ เพราะว่ารุ่นพวกนี้ชอบมี power มีปัญหานะครับแต่ power Bitmain เนี่ยออกแบบมาดีกว่า นะครับ และซ่อมง่ายกว่านะ มาดูข้างๆเนี่ย power เหมือน Bitmain เลยนะครับเป๊ะเลย นะฮะน่าใช้ด้วยกันได้นะครับ ใช้ของตัว ตัวนี้เป็น GPW นะครับ12นะฮะ เป็นรุ่นเดียวกับ L7 นะครับ 11-14 โวลต์นะฮะตัวนี้ นะครับ ก็ให้ไฟกำลังไฟได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ มาดูด้านหลังเครื่องนะครับก็ออกแบบมาเหมือนกันเลยพัดลมก็อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับแต่ตัวเครื่องเคสด้านบนไม่เหมือนกับ Bitmain นะ Bitmain มีที่เปิดได้นะครับอันนี้ต้องขันน็อต2ตัว นะฮะแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศทั้งหลัง2ตัวนะครับแล้วก็ช่องระบาย ความร้อนของ power เท่านี้เลยนะครับ ตัวเครื่อง โลโก้ของ Black Miner ก็จะประมาณนี้นะครับทีมสีดำๆนิดหนึ่งนะครับ เล่า Black Miner ให้อีกนิดนึง Black Miner เนี่ยเคยทำเครื่องขุดมาก่อนนะฮะแต่ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่แหละนะครับ ที่เคยทำเป็นเครื่องขุดที่เป็น CPU นะครับ ที่ขุดเหรียญแปลกๆนะครับ มีหลายหลายเครื่องอยู่นะ แล้วก็ ตอนนี้ก็มาผลิตตัวของ ขุด Litecoin Dogecoin นะครับ อาจจะเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ดังมาก แต่ก็พอใช้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็งานรับประกันน่าจะ 6 เดือนตามนี้นะฮะ ประมาณนี้เนี่ยBlack Miner นะครับ แต่ว่าก็มีรุ่นเสริมออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คิดว่าผลิตล็อตเดียวกัน นะครับ มาจาก Hammer นะครับ เป็น D10 Plus Hammer นะครับ LTC Doge เหมือนกันนะครับ แต่ ให้สเปคมาคือ hash rate คือ 5,000 เมกนะครับ เมกะ hash นะครับ แล้วก็ power กิน 3,700 ก็คือ overclock จากตัวของ Black Miner นั่นแหละนะให้มันแรงขึ้นแต่กินไฟเยอะขึ้น แล้วก็โหมดประหยัดพลังงานก็คือ 2,100 วัตต์นะครับ ก็เป็น underclock นะครับ ไฟ 890 วัตต์นะฮะ ตัวนี้ environment ของเครื่องนะครับ ก็คือสำคัญนะครับสำหรับเครื่องขุดใครที่อยู่สายการ์ดจอมาเครื่องขุดเนี่ย อาจจะต้องดูแลเรื่องของ environment ต่างกันไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ต้องกดนะครับห้องที่วางเครื่องเนี่ยให้ต่ำกว่า 35 องศา หรือถ้าให้ดีควรต่ำกว่า 30 องศา นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะอุณหภูมิไม่ควรเกิน 70 องศา นะครับ ตัวชิปนะครับ การดูมอนิเตอร์ข้างใน นะครับ ความชื้นก็ควรอยู่ที่ 10-90% นะ ถ้าต่ำกว่า 80 ได้ยิ่งดีนะฮะ แล้วก็ ตัวของ Hardware Config นะครับ ก็จะมีพวกแลนนะครับที่เป็น 100 เมกนะครับ แล้วก็ ขนาดเครื่องก็คือ 35 เซนคูณ 28 เซน คูณ 28.5 เซนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นขนาดเครื่องคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวขนาดกล่องก็คือจะยาว 57 เซน แล้วก็ 31 เซน แล้วก็ 43 เซนตามลำดับ นะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะ แล้วน้ำหนักนะครับ ตัวของเครื่องอย่างเดียวนะ 13.55 นะครับ รวมแพ็กเกจด้วย 15 นะครับ กิโลกรัม แล้วก็เป็นจากฮ่องกงนะฮะ Input ไฟที่ใช้นะก็ควรอยู่ที่ 200 ถึง 240 โวลต์ ไม่ควรเกินหรือต่ำกว่านะ ถ้าเกิดใครที่เกินหรือต่ำกว่าก็ใช้ตัวปรับแรงดันไฟ นะครับ แล้วก็ ตัว นี้ก็จะมีความถี่นะอยู่ที่ 50-60 เฮิรตซ์นะครับ การใช้ความถี่นะของไฟนะครับ ไม่ควรมีขยะเยอะนะครับในระบบนะฮะ แล้วก็ควรรองรับถึง 20 แอมป์นะครับ ตัวนี้เขาก็บอกว่า 1 year warranty นะครับ ตัวนี้ ก็ ต้องเสียค่าจัดส่งนะครับ ไปที่ตัวของจีนนะครับ โอเค ตัวนี้ก็มีส่งไปหลาย ๆ ที่นะ ประมาณนี้นะ หลังจากเราดูแล้วดูสเปคขนาดเครื่องคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันนะครับ ว่าตัวเครื่องนี้รายได้เท่าไหร่นะครับ กินไฟเท่าไหร่ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือกินไฟอยู่ที่ 3,450 วัตต์นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบหมื่นต่อเดือนนะครับ ประมาณหมื่นต่อเดือนนั่นแหละนะฮะถ้าไฟปกติบ้านนะครับ อ่ะเราใส่แรงขุดเข้าไปนะครับ อันนี้หน่วยน่าจะเป็น MH หรือประมาณ GH นะครับ เพราะว่าน่าจะใส่ผิดมา เว็บไซต์ก็อาจจะไม่อัปเดตนะฮะ ก็เราใส่แรงขุดนะครับ 4.3 GH นะครับ หรือ 4,300 MH นั่นแหละนะฮะ พอใส่เสร็จนะครับ เราก็ใส่การกินไฟ 3,450 วัตต์นะครับ calculate ออกมานะครับ รายได้ต่อชั่วโมงนะครับ 0.6 นะครับ แล้วก็รายได้ต่อวันนะครับ 15 ดอลลาร์นะครับ ต่อ week 100 ดอลลาร์นะครับ ต่อเดือน 470 ดอลลาร์นะฮะ ถ้าเราคำนวณเป็นบาทนะครับ เรา calculate มาให้แล้วนะครับ ก็คือตัวของไอตัว Black Miner นะครับ ที่ 4,300 mH นะครับ ก็คือจะได้ต่อวันนะครับ 24 บาทนะครับ ต่อวันต่อชั่วโมงนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็เป็นต่อเดือนนะครับ ขออภัยนะครับ ลืมใส่ชั่วโมงวันให้นะครับ ใส่มาแล้วนะครับ ก็คือต่อชั่วโมงนะครับ 24 บาทนะฮะ แล้วก็ต่อวันนะครับ 500 ประมาณ 600 นะฮะ แล้วก็ week หนึ่งประมาณ 4,000 นะครับ เดือนหนึ่งประมาณ 17,000นะครับ 17,000 ต่อเดือนนะเครื่องเนี้ยนะ ส่วนค่าไฟนะครับ ต่อเดือนประมาณ 9,000 9,300 นะฮะ ไฟปกติก็จะมีพวก FT เพิ่มก็ประมาณ 11,000นะครับ ก็จะเหลือประมาณ 7,000 ต่อเดือนนะครับ ถ้าไฟปกตินะฮะ ถ้าฝากวางนะครับ ก็จะมีไฟพิเศษหน่อย ก็จะเหลือประมาณ 10,000ต่อเดือนนะครับ การคืนทุนนะครับ ราคาเครื่องนี้นะครับ 159,000นะครับ ก็คือ 15 เดือนนะ ก็ถือว่าถ้าราคานี้ก็กำลังดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ มันก็มีปีกว่าๆมันก็จะเกินประกันไปหน่อย อาจจะต้องบวกค่า cost ในการ maintenance บ้างนะฮะ แล้วก็ตัวของปีหนึ่งนะครับ ก็จะได้เดือนละประมาณ 200,000 ปีละประมาณ 200,000นะครับ ปีหนึ่ง200,000ค่าไฟนะฮะหักไปก็จะเหลือประมาณแสนกว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวของ นี่ตัวนี้นะครับ เราระบุมาให้ด้วยนะว่าได้ reward เป็น Litecoin เท่าไหร่ เป็น Dogecoin เท่าไหร่นะฮะDogecoin ต่อวันเนี่ยก็คือมัน4 Dogecoin นะครับ ต่อ100 Dogecoin นะครับ ต่อวันนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ4 Dogecoin นะครับ แล้วก็ต่อ week 700นะครับ เดือนหนึ่งประมาณ 3,000 Dogecoin นะครับ LTC ได้ประมาณ 1.8 นะครับ วันหนึ่งประมาณ 0.06 นะครับ แล้วก็ปีหนึ่งก็ 22 LTC นะ ได้ Dogecoin ทั้งหมด 38,000นะฮะ Dogecoin นะฮะ ประมาณนี้นะครับ และ ตัวของรายได้คร่าวๆของเจ้าตัว L1 นะครับ ไว้เดี๋ยวมาทำละเอียดให้กับเจ้าตัว L7 ด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้ให้ตัว L1 ไปก่อนนะครับ เราเพิ่มนิดนึงนะครับ เป็นตัวของ ตัว D miner บ้างนะครับ ตัว Hammer นะครับ ตัว D10 นะครับ ถ้าเป็น D10 นะครับ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น 5 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าไฟนะครับ เป็น 3,700นะครับ เป็นรุ่น Overclock นะครับ ก็จะทำรายได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะ เป็น 0.76 นะครับ แต่ค่าไฟก็เพิ่มขึ้นนะ เป็น 0.37 นะครับ แล้วก็ Profit ออกมา 0.39 นั้นต่อชั่วโมงนะ แต่ถ้าต่อวันก็ประมาณ 700 นะครับ ประมาณนี้ก็ขึ้นมาวันละ 700 แต่หากค่าไฟเหลือประมาณ 350 นะ ไฟมันขึ้นมาประมาณ 300 นะฮะ ประมาณนี้นะครับ มันก็กินไฟเพิ่มขึ้นนะ แรงขึ้นแต่กินไฟเพิ่มขึ้น นะครับ เนี่ย เราคำนวณออกมาแล้วนะ ประมาณนี้ ก็จะทำให้ใกล้เคียงเดิมนะครับ ไม่ต่างจากเจ้าตัวของ ตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ ก็คือสั่งตัวไหนก็ได้นะครับ มันเป็นสเปคเดียวกันนะครับ แต่แค่เฟิร์มแวร์คนละตัว นะครับ ราคาก็ ตัว Hammer สูงกว่าหน่อยนะครับ ประมาณ 169,000 นะครับ เนี่ย รายได้หลังหักมาใกล้เคียงกันนะครับ Hammer สูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ผมว่า overclock ได้ไหมก็คง overclock ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัววันนี้ก็รีวิวนะครับ เปิดตัวเจ้าเครื่องขุดใหม่นะครับ Hammer D10 กับตัว L1 Black Miner นะครับ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องสต็อกด้วยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เป็น P ก่อนนะครับ เดี๋ยวเครื่องสต็อกมาแล้วแจ้งนะครับ และก็รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner แล้วก็กดตามกระดิ่งนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่มีเครื่องใหม่ออกมา ก็จะมาให้ดูรายได้ให้ดูค่าไฟกันนะครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย